นี่ไข่มัน
จับเดียวป่ะครับเนี่ย
ได้เดี๋ยวสิพาไปเหลือไข่คุดไข่
อ๋อนี่ไข่ กิโลเท่าไหร่ตอนนี้
โลละ10,000
โอ้ หนัก
หนักเลยว่าง
ถ้าเป็นปลาตังก้าไทยแท้โลละ40,000นะไข่มันอ่ะ
ตัวนี้พันธุ์อย่างครับ
พี่ อันนี้ตั๊กแตนอีมูจีน
อีโมจีน
จ้ะที่มันเขาเอามาผสมไข่สาย
อ๋อ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ WasanNoy Channel วันนี้ผมอยู่ที่สุพัตราฟาร์มตำบลทุ่งสว่างอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษเราจะพามาชมการขุดไข่ตั๊กแตนนะครับการอบไข่ตั๊กแตนและการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับ ใครดูคลิปนี้จบเลี้ยงได้ทันทีไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ที่ฟาร์มเราจะอบให้ลูกค้าก่อนส่งครับไปถึงลูกค้าก็จะได้ดูแลง่าย
อ๋อครับ
ๆมันก็จะอัตราการฟักก็จะสูงกว่าที่เราแบบส่งทันทีเลย ครับผมขุดแล้วส่งทันทีเลยมัน ลูกค้าก็ไปดูแลควบคุมความชื้นได้ยาก บางทีไข่มันเน่าขึ้นราฝ่อไปก็มีฮะมันจะฝ่อ ถ้าควบคุมความชื้นไม่ได้
คือเราก็เตรียมให้ลูกค้าไปเลย
ใช่ครับไปถึงเขาก็ ควบคุมความชื้นกับพรมน้ำก็ดูแลอบต่อแค่นั้นก็ไม่กี่วันก็ฟักแล้วฮะ
แค่นั้นเอง อืม ครับครับครับ เหมือนอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเนาะสำหรับมือใหม่มือที่ยังกำลังจะเริ่มอะเนาะพี่เนาะ
ครับผม ใช่บางทีลูกค้า คนรู้ก็ดีแต่ถ้าคนเขาไม่รู้เขาเพิ่งใหม่ๆเลยเนี่ย ครับเราก็ต้องดูแลเขาแบบนั้น
ครับ
ครับผมอบให้ไข่มันพองตัวมันเซ็ตตัวพองตัวก่อน ครับเราค่อยส่ง
อืม
ไข่ <coughs> บางที่ลูกค้าอยู่ไกลๆอย่างเงี้ยครับอย่างภาคใต้โซนเหนือหรือว่าไกลๆอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องอบ
ครับ
ครับผมให้ไข่มันพองตัว บางทีเดินทางไกล มันเสี่ยงแก่การไข่มันเน่ามันอะไรอย่างเงี้ยระยะเดินทาง
อืม
ครับผมเพราะว่าเราส่งพัสดุ นี่ก็ขูดไข่ไปแล้ว2 รอบ นะครับ
รอบหนึ่งได้กี่ขีดพี่ โดยเฉลี่ย
รอบหนึ่งก็ บ่อนี้ก็ได้อยู่โลกว่าโลกว่าอยู่ครับ
โอ้ โลละหมื่น
ครับผม ผมก็3 วันขุดครั้ง3
โอ้โห
วันขุดครั้งหนึ่งเพราะว่าผมไม่อยากเว้นระยะนานบางทีวันเว้นวัน
ครับ ครับ
เพราะว่า มันจะได้ไข่รุ่นเดียวกันไล่เลี่ยกันนะครับ
อ๋อครับ
บางทีเขาเอาไปฟักมันจะได้ฟักแบบใกล้เคียงกัน
3 วันขุดที 3 วันนี้ได้โลกว่า
ใช่ครับ
โอ้เดือนหนึ่งในเท่าไหร่เนี่ย
ต่อบ่อนะฮะ
ครับต่อบ่อเท่าไหร่
ใช่ครับ อันนี้คือต่อบ่อ
ต่อบ่อ3 วันนะครับตัวนี้มี4 บ่อ
แล้วก็ตัวมันนี่ ประมาณสัก2 เดือนนิดๆผมก็จับ
จับเป็นตัวขาย
ครับส่งแล้วครับผมบางทีลูกค้าเขามารอรับหน้าฟาร์มเลยอะไร
อืม ครับ
แล้วก็เราเอาไปส่งเขาที่ใกล้ๆนี้ก็มีหรือว่ารอบบริเวณหมู่บ้านเขาก็กินกันครับ
อืม อ๋อครับ
ตั๊กแตน แต่ว่าทุกวันนี้มันหากินได้ยากแล้วครับตั๊กแตนเนาะ ตามธรรมชาติก็โดนสารเคมีอะไรไปอย่างนี้แทบจะสูญพันธุ์แล้วก็ว่าได้
อืม คือ คือหลักๆคือตั๊กแตนเขาจะ ต้องปลอดสารเคมีเนาะ
ใช่ครับต้องปลอดสารเคมี
ไม่งั้นเขาตายไปก่อนแล้ว
ใช่ครับ ตามธรรมชาติผมหาแทบจะไม่เจอแล้วฮะ
อื
<laughs> แทบจะไม่มีแล้วเพราะว่ามัน
ม
เนาะอย่างว่าแหละทุกวันนี้มันเคมี
ผมจำได้สมัยเด็กเนี่ย ตอนเกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ยต้อง อะไรนะเอาแบบตาข่ายวิ่งไล่แล้วสมัยก่อน
ใช่ครับวิ่งไล่จับตั๊กแตน
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
เราก็อาศัยว่า เรื่องต้นทุนเราก็ เอาแรงเข้าสู้ ผมลงทุนทีเดียวจบ
อืม
ที่เหลือจากนั้นก็ ซื้อปุ๋ยไปดูแล เอ
หญ้า
หญ้าครับผม ก็แค่นั้นเอง
นี่แหละปลูกหญ้าเลี้ยงตั๊กแตน
ปลูกหญ้าเลี้ยงตั๊กแตนครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายได้เพิ่มอีกเพราะว่า
เศษเขาเนาะ
เศษเขาเอาไปบดต่อได้อีกเขากินแต่ใบ
อืมครับ
ตั๊กแตนเขากินแต่ใบมันก็เหลือ ก้านเนี้ยไปบดได้อีก ไม่บดก็กินนะควายผมนะ
ครับ
ครับไม่บดก็กินเอาไปให้แบบสดๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็กินอยู่ ถ้าให้ดีเราก็บดตอนนี้กำลัง ขี้ตั๊กแตนมูลเขาเนี่ยฮะมันก็เหมือนเครื่องอัดเม็ดหญ้านะฮะ
ครับ
เราก็ไปให้ปลาให้อะไรกินได้ต่ออีกครับ
อ๋อเป็นอาหารได้อีก
ใช่ครับพวกสัตว์กินพืชพวกปลาตะเพียนพวกอะไรพวกนี้ได้หมด
โอ้ไม่สูญหายไปไหนเลยพี่เนาะ
พวกปลากินพืช ใช่ครับ
อย่างโรงเรือนนี้กี่ตัวพี่ประเมินได้ไหม
ก็หลายพันตัวอยู่ครับ
อืม
<laughs> หลายพันตัว
แต่โรงเรือนกี่ขีดพี่ที่จะมาเพาะเนี่ย
โรงเรียนผมใส่ลง อันนี้4 คูณ 5ผมใส่ไป5 ขีดครับ
อ๋อ
ครับผม ใส่ไป5 ขีด เขาก็มากินแล้วครับเริ่มมากินแล้ว
อืม
เห็นบ่อนี้เยอะหน่อย
ครับ
บ่อนี้ยังไม่เคยขุดไข่ ว่าจะขุดวันสองวันนี้แหละครับผม
อืม เอาเราจะมาขุดไข่กันนะครับ
โอ้ย มันจะมีเห็นบ่หลัง เก็บไม่หมดเนี่ย
อ๋อ อ๋อนี่ปันเห็ดปวกเนาะ
เฮ็ดปวกหน่อย
นี่
ได้ก็ ขีดเรียงขีดค่ะ บ่อนี้มันนานแล้วล่ะว่าจะโละก็ยังมันให้ไข่อยู่
ขุดเงินขุดทอง
รถโจกค่ะ
<laughs>
เนี่ยเห็นไหม
โอ้ครับครับ
โอ้ง่าย
นี่นะครับ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้
ช่วงนี้มัน มีคนรบกวนมากก็ไม่ดีเนาะ
อืมครับ
มันช่วงเวลาเขาวางไข่
กี่วันพี่ตรงนี้มาขุดที
ทุกวัน
เก็บทุกวัน
จ้ะ ก็
อืม
6-7 ขีดก็เอาค่ะเพราะว่าช่วงนี้มันให้ไข่มานานแล้วเนาะ
อืมครับ
มันยังสร้างรายได้ให้อยู่ก็เอาไว้ก่อน เห็นไหม
อืมครับครับ
โอ้หัก ช่วงนี้ไข่มันจะหาย นี่ก็ให้ดูตอนช่วงหาไข่ จะหาแบบนี้
แล้วเวลาเราหาแบบนี้เวลาไข่มันหักนี่จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเติบโตไหมครับ
ไม่มีค่ะ ก็แค่ไม่เกี่ยวค่ะเพราะว่าเราชั่งขีดยิ่งแบบหักอย่างนี้มันยิ่งฟักเร็ว
อืมครับ
จ้ะ ที่ว่ามันโอเคกว่าเป็นแท่ง
มันไม่เกี่ยวกันเนาะ
จ้ะไม่เกี่ยว เพราะเราก็ขายเป็นขีดอยู่แล้วเนาะน้ำหนัก เหมือนเดิม
อบไข่ขั้นแรกที่นำไข่มาใช่ไหมพี่
ใช่ครับที่เรานำไข่มา
ครับ
นี่ไข่นะครับนี่คือดินนา
โอเค ครับ
ดินนามันก็จะเป็นร่วนๆเป็นแข็งๆนิดนึง เวลามุดให้เขามุดขึ้นบนได้เพราะว่าข้างล่างดินมันจะแข็งๆนิดนึงมันก็ต้องมุดขึ้นบน
อืมครับ
นะครับลองไว้อีกนะครับประมาณสัก ข้อมือหนึ่งนะครับต่อกระปุก แล้วก็ฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำลงไป ฉีดน้ำลงไปเลยนี่คือขั้นตอนการอบของฟาร์มนะครับไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมาก แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวมะพร้าวสับกับแกลบดิบ
ครับ
กับแกลบเผา นี่คือไข่นะครับ
อืม
แล้วก็มาเรียงแบบนี้เลยนะครับผม
ต้องเรียงใช่ไหมพี่ตัวนี้
ใช่ครับต้องเรียงประมาณนี้ครับคือ ถ้าส่งให้ลูกค้าผมต้องเอาไข่ไปชั่งก่อน สมมติลูกค้าสั่ง1 ขีดผมก็เอาไข่ไป
อืม ไม่ใช่ว่าชั่งทั้งกระป๋องเนาะ <laughs> ชั่งเฉพาะไข่
ใช่ครับชั่งเฉพาะไข่อย่างเดียวนะ ใช่ครับ
ชั่งไข่ก่อนแล้วค่อยนำลงกระป๋องนะครับทุกคน
ใช่ครับ
อ่ะ
แล้วก็เอามาเรียงนะครับ ไม่ให้ทับซ้อน เรียงไปอย่างนี้แหละให้มันทั่วๆ
อันนี้คือตาชั่ง จะเป็นตาชั่งพวก
ดิจิตอล
ดิจิตอลเลยเนาะ
ดิจิตอล
ครับ
ครับมันจะเป๊ะกว่า
นะคะ
ส่วนมากก็จะแถมเผื่อเหลือเผื่อขาดไปให้เป็น 15-20 กรัมไปเลย ทางฟาร์ม ครับแล้วก็เรียงประมาณนี้ครับ กระปุกนี้ผมบางคนสั่ง2 ขีดผมก็ใส่กระปุกเดียวเลยแต่มันเป็นกระปุกใหญ่
ครับ
ครับผม จะได้ดูแลจัดการง่ายๆ
อืม
ผมก็ไขว้สายให้ลูกค้าไปเลย นำสายนั้นสายนี้มา
อืมตัวนี้ก็คือไขว้กันแล้ว
ปนๆกัน ใช่ครับไขว้เพื่อที่ตั๊กแตนเราจะได้สมบูรณ์ นะครับภูมิคุ้มกันสูงนะครับ นะครับ ขีดหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะ 2,000 2,500 ถึง 3,000 ตัวได้ชิวๆอ่ะแบบสบายๆ
อืมครับ
ครับ เรียงสวยๆอย่างนี้ครับ ก็เสร็จ
คือต้องเรียงให้ดีเหรอพี่เรื่องไง
ครับผมเรียงลงไปไม่ให้เขาทับกันเฉยๆครับ
ครับ
ให้เต็มพื้นที่ดีๆโอเคแล้ว แล้วก็ขุยมะพร้าวทับ ขุยมะพร้าววางบนเลยครับ วางบนประมาณน่าจะ1ข้อมือ1ข้อมือก็ 2-3 เซนได้
ครับ
วางลงไป นะครับ ประมาณ ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะก็ประมาณไม่ถึง10 วันแล้วครับฟัก
อืมยิ่งอากาศร้อนก็จะฟักเร็วใช่ไหมครับ
ไป ใช่ครับแต่ส่วนมากผมก็จะอบให้ลูกค้าก่อนที่จะไปถึงลูกค้าก็ดูแลอีกแค่ไม่กี่วันก็เริ่มฟักแล้วครับ
ครับ
เพราะว่าเราอบก่อนส่งให้ เอาให้ท่วมไข่ก็ประมาณ1ข้อมือแล้วเขาพอไข่เซ็ตตัวได้ที่เขาก็ ดันตัวเองขึ้นมานะครับ
คือพี่จะทำแบบนี้ ทุกครั้งที่จัดส่งลูกค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม ไปถึงลูกค้าก็ดูแลควบคุมความชื้นอย่างเดียวเลย นะครับแล้วก็เอาพรมน้ำนิดนึง พรมน้ำให้เปียกพอดี ให้มีความชื้นสัก 40-50% ก็พอนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเอาใส่กระสอบหรือจะวางที่กล่องโฟมได้เลยเดี๋ยวมาดูตรงนี้
อืมครับ
ผมวางตากแดดเลยนะฮะ
ครับครับ
วางตากแดดเลย
ตอนนี้ก็คือการอบไข่
ใช่ครับนี่เป็นรู เจาะรูสักนิดนึงนะครับ
ครับ
นี่ครับ
อืมครับ แล้วอบอย่างนี้กี่วันพี่
เอาเริ่มเป็นตัวแล้ว
เริ่มเป็น เริ่มมีตัวแล้ว
<laughs> นี่ครับ
นี่นี่นี่เนี่ยทุกคนเห็นชัดๆเลย
ก็มีบ้างครับเขาจะทยอยออกมาเนี่ยนี่
เห็นตัวเล็กๆเลยนี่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 
กระโดดกระโดด
ครับครับ
พอน้ำ
แล้ว แล้วเวลาพี่ส่งลูกค้าส่งกี่วันครับทีนี้
ก็
อย่างมาอยู่แบบนี้แล้วจะส่งลูกค้าเลยหรือยังไง
ไม่ครับผมก็อบประมาณ5-7 วันแล้วก็ค่อยส่งไปถึงลูกค้าไข่มันก็เริ่มเบ่งบวมแล้ว
อ๋อ เริ่มออกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่ครับไข่เซ็ตตัวจะเป็นแบบนี้นี่คือพร้อมส่งได้เลย
อ๋อครับครับนี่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 นะครับ
นี่นะครับ
นี่นี่นี่
นี่คือจะให้เนี่ยเขาจะบวมขึ้น
จะเป็นแบบนี้เลยจะบวมขึ้นเหมือนเม็ดข้าวเลยเนาะ
ใช่ครับเขาจะใหญ่บวมขึ้น
ครับ
ซึ่งต่างจากที่ขุดมาเลยเดี๋ยวให้ดูขุดมาเลยนะครับ ไอ้ที่ขุดมาถ้าส่งเลยแบบนี้ก็ส่งได้ถ้าระยะทางไม่ไกลมาก แต่ว่าอยากให้ลูกค้าดูแลง่ายครับ
อืม
ก็เลยทำแบบนั้น นี่คือขุดมาใหม่ นี่คือไข่เซ็ตตัว ซึ่งต่างจากกันมาก
อืมเขาจะบวมขึ้น
เนี่ยครับ
เหมือนข้าวสารแช่น้ำกับไม่แช่น้ำเลยเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
อย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับนี่
นี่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  แบบนี้เลยนะครับตัวใหญ่ๆคือเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเล็กๆคือยังใหม่ๆอ๋อพอเซ็ตตัวแล้วให้ส่งให้ลูกค้า
ครับผม ใช่ครับนี่แบบนี้จะส่งได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ผมก็ อบแบบนี้ส่งมัน
ครับ
จะง่ายกว่าลูกค้าดูแลง่ายด้วยอัตราการฟักก็สูงด้วย
แล้วทีนี้พอไข่ถึงมือลูกค้าแล้วลูกค้าทำอะไรบ้างครับทีนี้
ก็พรมน้ำควบคุมความชื้นอย่างเดียวครับถ้าหน้าดิน
ก็มาใส่ ในโฟมหรือกระสอบอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่ถ้าเกิดว่า
ตากแดดไว้ด้วย
ครับแต่ถ้าเกิดว่าฟักออกมาแบบนี้แล้ว
ครับ
เราค่อยเอาไปใส่ในกรงหรือว่าไปใส่ใน โรงเรือน
ครับ
แล้วก็พรมน้ำไปเรื่อยๆนะครับเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์นู่นแหละค่อยเอาออกหรือว่าเราเขี่ยดูจนกว่าจะหมด
อืม
ล่าสุดผม 2 อาทิตย์ที่ผมฟัก
อืม
นะครับใช้เวลาฟักเขาออกทุกวันจนถึง2 อาทิตย์นะครับค่อยๆทยอยออก
ครับ
นะครับเขาไม่ได้ออกทีเดียว
ครับ
นะครับผม ออกวันละนิดออกจนหมดนะฮะแล้วค่อยนั่น
ครับ พอเขาเป็นตัวอย่างนี้แล้วก็ต้องเอาไปอยู่ในคอกอนุบาลใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อืม
ถ้าไม่อนุบาลเราปล่อยไว้เลยแต่เราก็ต้องดูแลเรื่องมด
อืมครับ
แต่อยากให้อนุบาลก่อนค่อยเอาไปโรงเรียนใหญ่
ครับ อย่างตรงนี้ก็จะมีอนุบาลด้วยเนาะ
ใช่ครับนี่ที่ผมอนุบาล
มาดูคอกอนุบาลครับ คอกนี้
พวกนี้ฟักได้4-5
เท่าไหร่พี่
วัน
4-5 วันแล้ว
ครับผม
อืม
นะครับ
เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ตัวเหมือนแบบใหญ่กว่าแมลงวัน สัก 2เท่านะครับ
<laughs> ใหญ่กว่านิดนึงครับผม
อืม
นะครับคืออนุบาลกะว่านะครับ เขาเอาตัวรอดได้
ครับ
เขาเอาตัวรอดได้ก็น่าจะคาบที่2ที่3คือพ้นจาก มดเจาะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ภูมิคุ้มกันเริ่มมีนะครับ แล้วก็ค่อยๆเอาไปใส่โรงเรือนใหญ่
ครับ
นะครับผมเลี้ยงแดดร้อยไปเลยแล้วก็มีมุงสแลนให้เขาบ้างครึ่งนึง
อืม
ครับผม
อันนั้นก็เติมหญ้าอย่างเดียวแล้วเนาะ
ใช่ครับเติมหญ้าอย่างเดียวรอเก็บเกี่ยวผลผลิตง่ายครับผม
โอ้เลี้ยงไม่ยากเนาะ ครับครับ ใครสนใจก็ติดต่อสุภัตตาฟาร์มมาได้เลยนะครับ
ครับผมเปิดซิปเข้าไปดูได้
ได้พี่ นี่ครับ โอ้ อาหารก็ไม่ต้องเยอะเนาะตรงนี้
ใช่ครับช่วงแรกๆเขาก็ยังกินไม่เยอะ ผ่านไปประมาณ20วันหลังนี่แหละครับก็จะเริ่มกินจุขึ้นเรื่อยๆ เซตทดลองนะครับผู้ที่จะเลี้ยงและมีพื้นที่จำกัด
ครับ
นะครับผมแล้วก็มีเซตทดลองให้นะครับ คือกรงพร้อมไข่1ขีดนะครับผม กรงก็ถือว่าขนาดมาตรฐานเลยครับผม80นะครับ80คูณเมตร10 นะครับความสูง1เมตร
ครับ ครับ
นี่คือเลี้ยงได้เป็นขีดสบายๆเลย
พร้อมไข่1 ขีด
ใช่ครับ
นะครับประมาณกี่ตัวพี่
ตก 2,500 ถึง 3,000 ตัวนี่แหละ
2,500 ถึง 3,000 ตัว
ครับ
ยกแบบนี้เท่าไหร่ครับ
ยกแบบนี้ผม ส่งต่ออยู่ที่ 3,500 ครับ
ต้องเอารถกระบะมาใส่เอง
ส่งได้ครับเพราะว่าผมทำกรงแบบแยกประกอบด้วย
ส่งได้ อ๋อครับครับ
ครับผมจะมาร์กเป็น ตัวเลขไว้นะครับเพื่อที่การประกอบง่ายๆนะครับผม
ครับ อ๋อส่งขนส่งเอกชนได้
จัดส่งทั่วประเทศ ครับผมช่วงนี้ก็มีลูกค้าก็สั่งเรื่อยๆบางทีคนอยากเลี้ยง
นะครับ
นะครับหางานอดิเรกทำแต่ไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่ค่อยมีเวลาเราก็จะมีแบบ เป็นกรงแบบสำเร็จรูปไปให้
ชุดทดลองเนาะทดลองก่อนนะครับถ้าเลี้ยงรอดแล้วเขาว่ากัน
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็จะมีแบบว่า ฝากฟักด้วยนะ ถ้าเป็นกรงแบบเนี้ยคือฝากฟักพอฟักเป็นตัวเสร็จปุ๊บ ลูกค้าสมมุติว่าฝากไว้1ขีดหรือว่า 2ขีดอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ถ้าเกิดว่าฟักเป็นตัวอย่างนี้แล้ว ค่อยมารับน้องแข็งแรงก็มารับที่ฟาร์มได้นะครับฝากฟักจน
อื ม
นั่นได้เลยนะครับไม่คิดค่ายาเพิ่มนะ
ครับ <laughs> คิดแต่ค่าตัวเนาะ
<laughs> คิดแต่ค่าตัวกับส่งก็พร้อมมายกไปได้เลย
ครับผม อ่ะ ยังไงก็ติดต่อมาทางสุภัตตาฟาร์มแล้วกันนะครับใครอยากได้แบบไหนมีทั้งรูปทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งไข่เนาะทั้งตัวนะครับแล้วก็ใบเล็กๆอนุบาลแบบนี้กรงก็มีขายนะครับ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ที่นี่มีครบวงจรเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตน
ครับผมแล้วก็ สั่งทำตามขนาดได้ฮะ
ผมต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ผม WasanNoy ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ